Please welcome our visitors, Manchester City and Aston Villa. Here's how the Villa line up. Number twenty-three, Emiliano Martinez.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกวันนี้ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านครับ
Number two, Matty Cash.
เข้าสู่โลกการจำลองการแข่งขันในศึกฟุตบอล PremierLeague ครับฤดูกาล
Number four, Ezri Konsa. Number twelve,
สองพันยี่สิบห้าสองพันยี่สิบหก
Lucas Digne. Number forty-four, Boubacar
ครับ มาในส่วนของนัดนี้ครับ
Kamara. Number seven,
เป็น matchday ที่เก้า
John McGinn.
ใน วันอาทิตย์ที่
Number nineteen,
ยี่สิบหกตุลาคมพุทธศักราช
Jadon Sancho.
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ
And number eleven,
แข่งขันเวลา
Ollie Watkins.
ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาตรงตามเวลาประเทศไทยครับและทางแอสตัน วิลล่าครับวันนี้เปิดรังเหย้าของตนเองที่ Villa Park ครับต้อนรับการมาเยือนทาง อูแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ อยู่ในฟอร์มที่โดดเด่นและยกระดับเกมรุกของตัวเองได้ดียิ่งขึ้นนะครับ กลับมาแล้วครับหลังจากศึก นัดกลางสัปดาห์ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ มา นัดนี้ผู้ตัดสินเป็นทางไมเคิลริเวอร์นะครับ อยู่ต้อนรับแฟนสิงห์ผงาดครับระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ศัตรูเป็นมาร์ติเนลลี่ครับแนวรับไมตี้แคชคอนซาปาตอเลสลูกาดีนครับส่วนแดนกลางมีคามาร่าโอนาน่าโรเจอร์สจอห์นซันโชครับจอห์นแม็กกินส่วนแดนหน้ามีทางโอลิวัตกินส์ครับ ส่วนทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับระบบ สี่ สาม สาม ผู้สับตู้เป็นจอร์จิดอนนารุม่าแนวรับมีนุนเยสมีดีแอสกวาดิโออานุริแดนกลางมีโฟเดนไรชเดอร์โควาซิตครับส่วนแดนหน้ามีทางเชอร์กี้เจมิโดกูรวมทางกับเอลิงเบลฮาแลนด์ครับ ความสนุกความมันตรงนี้กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วครับคุณผู้ชมครับ ในการแข่งขันจริงครับรับชมให้ถูกลิขสิทธิ์ในทุกแพลตฟอร์มครับ ส่วนตัวเกมของเราเพื่อความสนุกความบันเทิงครับขอบคุณ อี เอ เอฟ ซี ยี่สิบหก ครับคุณผู้ชม เกมเริ่มครับทางทีมเยือนแมนซิตี้เป็นฝ่ายเขียวบอลก่อนครับมาในชุดสีเทาสลับกับสีเขียวสะท้อนแสงจากขวามาซ้ายแม่ซ้ายก้อยของทาง เจมี่โดกู โรเจอร์ครับ พาบอลขึ้นมาแปะขวามาที่ไมตี้แคช จังหวะย้อนมาครับโรเจอร์เอาให้มาโอริวัตกิน <laughs> ม้วนหันหลังให้ประตูซัดก็ได้ครับสัญญาณ ศูนย์หน้าอยู่แล้วแต่ตรงนี้หยอดเข้ามาในกรอบ โอ้เป็นจังหวะล้ำหน้าโอ้ จังหวะที่ไป สัมผัสบอลของโอลิวัตกินส์ครับ ทางฝั่งแอสตันวิลล่าเนี่ยผลงานห้านัดล่าสุดพวกเขา รวมทุกรายการคุณผู้ชม ชนะทั้งห้านัดเลยครับ โอ้โหลูกทีมในเมรี่ อยู่ในฟอร์มที่กำลังมั่นใจเลยครับเอาบอลโยกออกขวามา แม็กกินกลับ คืนมาที่คามาร่า กดตรงนี้ติดบล็อกอีกทีหนึ่งครับรูเบน ดิอาส เหมือนจะแฮนด์บอลหรือเปล่าครับแต่ไม่มีสัญญาณจากห้อง วี อาร์ ครับ วิลล่าเดินหน้าต่อ แม็กกิน เล่นกับซานโชพื้นที่เล่นกันอยู่แคบๆครับมากระจุกกันแดนกลางแต่ยังได้อยู่ครับ โอนาน่า หลอกมาทางมอร์แกนโรเจอร์ส เกี่ยวได้ครับโอลิวัตกินส์ลองโอ้โหขาตายไปแล้วครับดอนนารุมา โอ้ส่วนทางฝั่งของอูไนเอเมรี่คุณผู้ชมครับผู้จัดการทีมที่โดดเด่นในฟุตบอลถ้วยนะครับ สมัยที่คุมทัพกับสโมสรจากประเทศสเปนครับ โอ้โหแต่ตอนนี้ ฟุตบอลลีกเขาก็ไม่ธรรมดานะครับโดดเด่นโดยเฉพาะเกมรุกเลยครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดแมตช์ กับการคุมทัพวิลล่าชนะไปถึงแปดสิบเอ็ดครับเสมอยี่สิบเก้าแพ้สี่สิบเอ็ดนัดครับ โอ้โหดูครับผู้จัดการทีมชาวสเปนิชครับ บอลมงย้อนกลับเข้ามาที่โรเจอร์สปั่นซ้ายมาโอ้โหพื้นที่เพียบเลยครับ รู้ตำแหน่งแล้วมาตุซุนเนสแล้วสวนมาตรงนี้โอลี่วัตกินส์โอ้โห ออกมาอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้โหอย่างที่เรียนไปครับวิลล่า ทำได้สิบลูกจากห้าแมตช์คุณผู้ชมครับเราไม่แพ้ใครเลยในรอบหกแมตช์ สำคัญคือห้านัดล่าสุดอย่างที่เรียนไปชนะรวดครับ เราเล่นในบ้านตัวเองตรงนี้ <laughs> กดอีกครั้งหนึ่งครับดอนนารุม่า โอเซฟกระจุยเลยครับ นัดล่าสุดของทางวิลล่าเนี่ยพวกเขาเพิ่งไปเยือนทางไก่เดือยทองครับเอาชนะมาได้ สองหนึ่ง แบบสุดมันเลยครับตรงนี้มีขึ้นเทคโมง โอ้โห เปาโตเลสครับ วันนี้ได้รับโอกาสแทนฟรอนมิงส์ที่ โอ้โห มีปัญหาการบาดเจ็บแต่โอ้ตรงนี้ <laughs> เหมือนมงคืนเลยครับ ส่วนทางฝั่งซิตี้กันบ้างครับห้านัดล่าสุดพวกเขาเนี่ย ไม่แพ้ใครเลยนะครับแต่สะดุดเสมอเพียงแค่นัดเดียวครับที่เหลือสี่นัด เก็บชัยได้แล้วเป็นสามนัดล่าสุดครับ ซิตี้เอาชนะได้ต่อเนื่องเลยครับเริ่มจากชนะเบรนท์ฟอร์ด หนึ่งศูนย์ ชนะทางเอเวอร์ตัน สองศูนย์ ครับแล้วล่าสุดครับในศึกยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกพวกเขาเพิ่งไปเยือนบียาร์เรอัลมาครับเอาชนะได้ สองศูนย์ โดยทางอลิงบอลฮาแลนด์และเวโรซิวาครับ อืมเอาเดือดกันต่อครับเจมี่โดกู โดกูพาบอลย้อนกลับเข้ามาใหม่เปิดข้ามฟากมาจัดได้เทคโมงของทางโฟเดนครับไม่ถึง โฟเดน เคาะ แล้วบังบอลกันต่อโฟเดนจ่ายติดครับไรชเดอร์อ้าวหลุดตรงนี้ แล้วเป็นจังหวะย้อนมาให้ไปเรื่องตั้งเตะตรงนี้ครับ โฟเดนข้ามหลอก อ้าวไหลมาลูกสูตรตรงนี้โควาซิชโอ้โห แบ็คเรล่า กูจังหวะแท็กติกการเล่นลูกตั้งเตะตรงนี้ทำได้สวยครับ แต่เป็นเอมี่มาร์ติเนส ปฏิกิริยา สุดๆจริงๆครับ จะมาเตะมุมครับ บอลเปิดเข้ามานี่ตวัดเร็วโอ้โหตรงนั้น ไม่มีผู้เล่นของทางแมนซิตี้ครับ สกัดออกข้างไปครับซิตี้เริ่มตั้งเกมตัวเองได้ครับ โอ้ฮาเลนทุ่มเองเลยเหรอครับ ยี่สิบเอ็ดนาทีผ่านครับยังศูนย์ศูนย์ครับที่วิลล่าพาร์คจารอนซานโช ไปช้าซะแล้วครับแต่ดูครับยังไหลบอลได้เปรียบอยู่ลูกาดีนวันนี้เจาะทางฟูลแบ็กฝั่งขวาของแมนซิตี้โดยมาติอุสนูเนสนะครับหลุดตำแหน่งไปสองจังหวะแล้วครับ ไปบุกเพื่อนไม่ได้นะครับ มาอีกทีมอร์แกนโรเจอร์สให้มาร์จอห์นแม็กกิน ลุยมาในกรอบ อ้าวโดนดักอ้าวแล้วไปพลาดกันเอง แกก็ยังเซฟอยู่ครับ โรนัลโดมา แต่จังหวะที่ไมตี้แคชไปแย่งบอลมา แม็กกินกลับเข้าไลน์ไม่ทันครับล้ำหน้าไปครับ ซิตี้เนี่ยผลงานเก้านัดล่าสุดของพวกเขาพวกเขาไม่แพ้ใครเลยนะครับ เริ่มมีฤดูกาลที่ดีเริ่มตั้งหลักได้สวยงามครับอยู่อันดับที่ สองของตารางในพรีเมียร์ลีกตอนนี้ครับ สิบหกแต้ม ตามหลังอาร์เซนอลทีมนำเพียงแค่สามแต้มเท่านั้นนะครับดังนั้นนัดนี้สามแต้มของพวกเขาสำคัญจริงๆครับ ย้อนมาใหม่ อนุรีครับให้มาที่ทิจานี่ไรชเดอร์ ส่วนทางฝ่ายแอสตันวิลล่าครับสิบเอ็ดนัดล่าสุดโอ้แปดนัดล่าสุดพวกเขาครับอยู่อันดับที่สิบเอ็ดนะครับโซนกลางตารางครับมีอยู่สิบสองแต้ม โอ้แต่ถ้าชนะนัดนี้ได้เนี่ยอาจจะมีลุ้นเป็น top three เลยก็ได้นะครับ อันดับนี้อาจจะเปลี่ยนแปลงชะลูดได้เลยโอ้โหทั้งสองทีมครับสามแต้มสำคัญกัน โอ้ต่างกันที่วัตถุประสงค์ที่แต่ละทีมต้องการเลยครับ โอนาน่า ให้มาที่โอลิเวอร์กินส์ ดึงจังหวะ รอครับ แหม่แต่สุดท้ายดีแอส วันนี้ช่วยในเกมรับ อู้ได้ดีเลยนะครับ โอนาน่า ไมตี้แคสเข้ามา support เพื่อนร่วมทีมครับ ริมเส้นขวาขวายกหยดนี่ครับจักรยานอากาศวันนี้สร้างโอกาสได้เยอะจริงๆครับวิลล่า แต่มันยังไม่ผ่านมือจันทจิดอนนารุมาครับเอาเราไปเสียบโอ้โหซานโช ว่าเดี๋ยวต้องดูครับว่าเกมหยุดนี่ ใบเหลืองย้อนหลังจะมาหรือเปล่า แต่ไรอันเชกี้ เปิดข้ามมา ข้ามฮาแลนด์ไปครับ เป้าไปอยู่ที่ทางโดกู มาใหม่อีกที่หนึ่งบอลฉลบมาแต่มาร์ติเนสครับ ดูครับโยนบอลแม่นแล้วพลิกเล่นต่อได้เลยครับคามาร่า ตรงกลางครับมอร์แกนโรเจอร์ แล้วโอ้โหวันนี้เล่นงานฟูลแบ็กซ้ายขวาทั้งคู่เลยครับ บอลหยอดมาโอลิวัตกินครั้งนี้ไม่เหลือเลยครับ โอ้โห ดูครับอย่างที่เรียนไปครับความมั่นใจของพวกเขากลับมาแล้วครับ แล้วเป็นทางโอลิวัตกินครับ เอา เข้าหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนครับจังหวะยก โอ้เข้าไอ้เข้าอะเข้าแน่นอนครับ แม่แต่ จารอนซันโชต่างหากครับที่โดนใบเหลืองหรือเปล่า
Aston Villa goal,
อ้าปากบอเลยครับเมื่อสักครู่เดี๋ยวดูกราฟิกครับแต่สันนิษฐานน่าจะเป็นจังหวะที่โดนใบเหลืองหรือเปล่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูตรงนี้แต่
number eleven, Ollie Watkins.
scoreboard นั่นไงครับมาเลยครับอินโฟกราฟิก ซันโชใบเหลืองครับ แอดมินจำได้กรรมการก็ไม่ลืมครับ <laughs> ว้าไม่ถึงห้านาทีก่อนทดเวลาบาดเจ็บครับ โอ้แฟนซิตี้ รวมส่งให้กำลังใจทีมรักของตัวเองครับโอ้ส่วนแฟนวิลล่าตรงนี้ได้เฮก่อนเลยครับ ปั่นเข้ามาพักอกแล้วสกัดทิ้งออกไป สี่สิบสี่นาทีผ่านเนี่ยครับการเล่นงานของทางวิลล่าเนี่ยเน้น โอ้จังหวะที่ฟูลแบ็กเติมขึ้นมาสูงนะครับ ทั้งนูเนสกับ โอ้อีกฝั่งหนึ่งอย่าง อนุริคุณผู้ชมครับ โดนนำเลยครับทางซิตี้ สิบประตูในรอบห้าแมตช์ครับ หยอดซ้ายขึ้นมา จังหวะชิง หนึ่งสอง แล้ว กำลังจะครบสามนาทีครับยกข้ามมาที่อนุริ แปะซ้ายมาเจเรมี่โดกู ครบสามนาทีผู้ตัดสินตรงต่อเวลาเลยครับ <laughs> เป่าหมดครึ่งแรกไปครับ โอกลายเป็นเจ้าบ้านครับฟอร์มแรงต่อเนื่องเลยครับ หนึ่งศูนย์ โดยทางโอลิวัตกินส์ครับ ศูนย์หน้าตัวความหวังของพวกเขาครับอ่ะเดี๋ยวกลับมารับชมเกมในส่วนทางครึ่งหลังแอสตัน วิลล่าหนึ่งแมนซิตี้ศูนย์ครับ ครึ่งหลังเริ่มต้นขึ้นแล้วคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับแฟนคลับช่องของเราครับรวมทั้งแอสตัน วิลล่าและแมนซิตี้ครับ หนึ่งศูนย์ ครับวิลล่า ได้ท้าทายก่อนเลยครับ คามาร่า ให้มาที่แม็กกินโอ้โหกดซัดไปติดบล็อกแล้วจังหวะชิงหนึ่งสองโอนาน่าเข้ามัดโลเป้าโอ้โหหนึ่งเสาแล้วแม่โอ้โหโรนัลโดมางานชุกจริงๆครับ เพิ่งเซฟไปแล้วเพื่อนมายัดใส่ตัวแบบนี้โอ้โหแต่ยังแก้ไขได้ มาอีกทีหนึ่งไรอันเชอร์กี้ มิดฟิลด์ตัวรุกนะครับจากฝรั่งเศสแต่ตรงนี้โควาซิชนี่เลยครับทีเด็ดครับ สถานการณ์สร้างวีรบุรุษจริงๆครับโอกาสซับประตูสองครั้งเปลี่ยนเป็นประตู ลูกแรกมาแล้วครับ กลับเข้าสู่เกมอย่างรวดเร็วเลยครับ โอ้แทบจะเป็นโอกาสบุกครั้งแรกในช่วง ครึ่งหลังของทางทีมเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ สะใจแล้วครับทางเป๊ป กวาร์ดิโอล่า แล้วมาได้โอ้โหพอเหมาะพอเจาะเลยครับหลังทางนิโก้กอนซา
Goal for Manchester City,
เลสกับโรดี้
number eight, Mateo Kovacic.
มิดฟิลด์โฮลดิ้งทั้งคู่เลยนะครับ บาดเจ็บกันไปครับโอ้โหโควาซิชมาอุดรอยรั่ว เดินหน้ากันต่อเลยครับตรงนี้หนึ่งเท่าครับ มา มาโอ้โห อย่างที่เรียนไปครับคู่นี้เนี่ย ห้านัดล่าสุดที่เจอกัน ไม่เคยเสมอกันนะคุณผู้ชมครับดังนั้นต้องมีผู้แพ้ผู้ชนะเดี๋ยวดูตรงนี้ครับยังเสมอกันอยู่ครับ ปอตอเลสครับย้อนคืนมาเอมี่มาติเนส นัดล่าสุดกันนะก็เจอกันที่บ้านซิตี้ครับในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยนัดนั้นเนี่ยทางซิตี้เอาชนะได้สองลูกต่อหนึ่งนะครับแต่กลับมาเล่นที่บ้านของทางวิลล่ากันบ้าง วิลล่าก็เอาชนะคืนครับ สองหนึ่ง เหมือนกัน โอ้แต่ตรงนี้หนึ่งเท่าครับ <laughs> เริ่มต้นกันใหม่มามาเชอร์กี้ สนุกก่อนเกมการแข่งขันจริงครับกับทาง Football Gaming TM16 เพราะฟุตบอลคือความสนุกครับภาคบรรยายสุดมันส่งตรงถึงหน้าจอคุณผู้ชมไหลมากดตรงนี้เลย
Substitution for Manchester City, coming off the pitch,
เจเรมี่ โดกู พยายามเปลี่ยน ก่อนแล้วครับมาเตโอโควาซิชครับถูกถอดออกแล้ว
number eight, Mateo Kovacic.
ใช้เบโดซิวาโอ้โหมันจะไม่มีมิดฟิลด์
Coming onto the pitch, number twenty, Bernardo Silva.
โอ้โหคุมจังหวะแนวรับหน่อยเลยครับ อามีไลชเดอร์อยู่ครับโอ้โหที่เหลือโฟเดนกับซิลบานี่ สร้างสรรค์เกมรุกเดือดๆเลยครับ เอาโดนดัก แทงมาข้างหน้าครับโอลิเวอร์กินส์ บอลพาทัวร์ขึ้นฝั่งขวาครับ รอเพื่อนเติม โอ้ย้อนย้อนกลับไป <laughs> สวนเร็วไม่ได้ครับ โรเจอร์ให้มาที่วัตกิน โอ้ดีดมาตรงนี้ ทิจานี่ไรสเดอร์ บอลฝากเข้ามาตรงกลางครับ ไม่ถึงสามสิบนาทีในตัวเกมก่อนถึงเวลาบาดเจ็บครับ วิลล่าพาร์คยังเสมอกันหนึ่งเท่าตรงนี้อยู่ครับ โอ้แต่ลูกเกมเดือดจริงๆครับฮาแลนด์ดูครับเข้าไปไล่บี้กดดัน โดนลิงชิงบอลครับ กามาร่า ผู้เล่นคนสำคัญที่บาดเจ็บนอกเหนือจากทางไทรอนมิงเนี่ยครับก็ยังมีทางยูเรนทีมองส์นะครับ โอ้ที่เจ็บบริเวณน่องนะครับเอา โอ้แต่วันนี้ถือว่ามาต่อกรกับซิตี้ได้ดีเลยครับ ส่วนทางซิตี้เนี่ยที่ บาดเจ็บนี่ก็ยังมีทั้งคูซานอฟกับทางโรดี้ที่แจ้งไปเบื้องต้นเมื่อสักครู่นี้ครับ หายใจกันมาเร็วๆทั้งคู่นะครับ กามาร่า แปะซ้ายมาลูคัสดีน มอร์แกนโรเจอร์ส บอลถ่ายขวาขึ้นมาครับ จอห์นแม็กกิน อ้าวมาถึงไมตี้แคชแล้วครับ มาจนถึงสุดเส้นหลังมาแต่บอลโอ้โหลั่นออกหลังไปเลยครับ เปลี่ยนตัวครับทางโอนาน่าถูกถอดออกแล้วเป็นยูเดนทีเดมองลงมาครับ อืมส่วนทางซิตี้ เปิดเกมรุกใส่ครับโอมามามูสเห็นแวบๆเมื่อสักครู่นี้ครับ จบแมตช์นี้คุณผู้ชมครับมีโอ้คู่ฟุตบอลยักษ์ใหญ่ชั้นนำที่ ให้ผู้ชมได้รับชมนะครับศึกลาลิกาสเปนครับ
A reminder that the stadium is a family-friendly environment and only soft drinks can be taken down to your seats.
เรอัลมาดริดเจอกับบาร์ซ่าครับ รวมทั้งกับศึก พรีเมียร์ลีก ยังมี ทั้งในส่วนของแมน ยูนะ ครับ
Thank you for your cooperation.
ลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีครับ หลากหลายมากมายครับที่ช่องของเรากำลังทยอยอัปเดตให้คุณผู้ชมครับเตรียมสนุกเตรียมมันกันต่อเนื่องครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ให้เกียรติแล้วก็ให้คุณค่ากับงานของเราครับแอดมิน ตั้งใจทุกวินาทีครับในการ พัฒนาการภาคบรรยายแล้วก็ส่งมอบความสุขให้คุณผู้ชมรับชมเพื่อความบันเทิงครับสนุกก่อนเกมคันแข่งขันจริง โรยันเชอร์กี้ แล้ว เรียกใครมาติวครับมุมกล้องไม่ให้ดูด้วยครับ <laughs> จะมาเปิดบอลกลับเข้ามาเกี่ยวบอลได้กดซ้ายบอลไปตรงตัวครับ โอ้ถ้าเข้าไปนี่สุดสวยเลยนะครับเนี่ย โอลิเวอร์กินส์ เลาะมาแล้วครับคืนมากดไปติดบล็อก โอบามามูสครับ เผชิญปัญหาการบาดเจ็บอยู่พักใหญ่ตอนนี้กลับมาแล้วครับ ไรสเตอร์ ม้วนแทงมาทางซ้ายโดกอุ้ยล้ำหน้า ในส่วนของวิลล่านะครับมีอดีตผู้เล่นของทาง แมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นคือจาดอนซันโชคุณผู้ชมครับ ซันโชนี่เคยเล่นให้กับซิตี้ตั้งแต่สมัยค้าแข้งในช่วงเยาวชนนะครับ ยู สิบแปด ยู สิบเก้า แล้วก็ ยู ยี่สิบสาม ครับก่อนที่จะปล่อยตัวไปที่บรูเซียดอร์ทมุนด์ครับ มาตรงนี้สีเสื้อของทางวิลล่าครับ ได้บอลทันทีเลยครับแล้วเนี่ยโอ้โหหันหน้ามาเจอประกบติดครับแล้วมีบอลในสนาม วัตกิน เขี่ยบอลเบาๆแล้วโอ้โหกว่าจะออก อ่าเอาเดินหน้าต่อครับ ริบอลฮาแลนด์ ไม่ถึงสิบนาทีก่อนที่เราบาดเจ็บโอมามามูส ตัดเข้ามาเอาหักหลอกตัวนี้โดนเบียดข้างหลังโอ้โหเรียกเป็นจุดโทษได้เลยครับ super sub ที่เปปเรล่าส่งลงมาครับ ไปเสียเหลี่ยมครับทางลูกาดินส์ โอ้โหดูครับไปผลักล้มดื้อๆเลย โอ้โหแล้วดูครับตัวโก่งตัวงงไปเลยครับ <laughs> ซุมมานั่งสำรองของทางซิตี้นั่งไม่ติดแล้วครับแล้วคนนี้ฮาแลนด์โอ้โห แซงจนได้ครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ นี่คือความเฉียบคมของทางซิตี้ครับ จังหวะที่เด็ดที่ขาดครับ ลิงเบลฮาแลนด์ นิ่งพอเลยครับ แล้วซัดหักข้อแบบนี้ครับ เอาอีกแล้วครับฮาแลนด์ครับ แปดแมตช์สิบเอ็ดประตูกับหนึ่งแอสซิสต์นะครับในตัวเกมตรงนี้ ร้อนแรงด้วยครับ จังหวะได้พักได้ผ่อนเกมบ้างครับเปป กวาร์ดิโอล่า
Goal for Manchester City, number nine, Erling Haaland.
แปดสิบสองนาทีผ่านครับ บอลเปลี่ยนแกนซ้ายมาจารอนซันโช ยัดคืนมาคามาร่า ยูเรียนทีมอง โอลิเวอร์กินส์ ยกหยดหยดมาบอลตกมาจุดผู้ทิ้งไปก่อนเลยครับ ต้องการความแน่นอนไว้ก่อนนะครับสำหรับทางซิตี้ แต่เกมยังไม่จบครับ ดูครับยูเรียนทีมอง พาบอลเข้ามา อ้ายแต่สุดท้ายครับวัตกินก็ โดนตัดบอลกลับมาตั้งกันในแดนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ มิโกเลวิส ให้มาอุมามามูสอ้าวแล้วแทงตรงนี้หลุดเลยครับพื้นที่ว่างเพียบเลยอุ้ยแต่สามารถบอลไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับฮาแลนด์ เสียจังหวะไป ย้อนกลับมาตั้งใหม่ครับ บอลเปิดขึ้นมาบอลตกไปตกที่เรียนเชอร์กี้ เชอร์กี้แหมหันมาอีกทีก็โดนบล็อกแต่ยังได้ครับทิชนี่ไรชเดอร์ โดกู กลับโฉนหลังมาไรชเดอร์ให้มาเบโรซิวาเอาตัดตรงนี้โอ้โหโหเซฟได้ยังไงครับเอมี่มาร์ติเนส ดูครับเจเรมี่โดกูหันไปหาแฟนบอลของตัวเองเลยครับทีมเยือนมาก็ โอ้เป็นช่วงท้ายเกมที่เข้าทางทางซิตี้ครับ บอลปั่นลึกเข้ามา โบงเช็ดเอ้า หาจังหวะจะกวาดมากวาดไม่ได้ ไม่ถึงสองนาทีครับ ทดเวลาบาดเจ็บตรงนี้บอลดักเข้ามาที่อลิวัตกินส์ วัตกินส์เดินทางมาตรงกลางที่เล่นทีมอง หมุนเช็ดขึ้นมาแล้วผู้ตัดสินเอามีเป่าครับ โอ้โหดูครับมาลุ้นช่วงท้ายเกมอีกแล้วครับ โอ้โหถ้าฝั่งของวิลล่า ซัดเข้าตรงนี้เนี่ย จะเป็นอีกหนึ่งแต้มล้ำค่าของเขาเลยนะครับ ท้ายเกมครับเดี๋ยวมาดูสมาธิในเกมตรงนี้ครับแล้วทดครบแล้วด้วยครับเลือกปั่นโอ้โหติดกำแพง ออกหลังครับโอ้โหลุ้นยันวินาทีสุดท้ายเลยครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับ เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้สามารถเอาชนะทางฝั่งของแอสตันวิลล่าไปครับ โอ้โหสุดเดือดสุดมันครับจำลองการแข่งขันเพื่อความบันเทิงครับสนุกก่อนเกมการแข่งขันจริงครับหากคุณผู้ชมชื่นชอบนะครับขอบคุณจริงๆครับคุณผู้ชมดังนั้น สุขภาพแข็งแรงนะครับมั่งคั่งร่ำรวยครอบครัวอบอุ่นครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ